สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้าน Variety นะคะก็จะมาแนะนำตัว Pioneer รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็น DMH-Z6350BT นะคะ ตัวนี้มากับจอ Capacitive ขนาด 6.8 นิ้วนะคะ ตัวปุ่มด้านนี้เป็นปุ่มทัชสกรีน ก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่าตัวนี้มันทำงานอะไรได้บ้างค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะคะ เวลาจะ Connect ง่ายๆ ก็เพียงแค่เราต่อผ่านบลูทูธแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เราต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้สายนะคะ จะเข้าฟังก์ชันเนี่ย ฟังก์ชันก็จะขึ้นทางด้านล่างของจอนะคะ เวลาจะเข้าปุ๊บ เรากดที่ไอคอนได้เลย มาแล้วค่ะ Apple CarPlay ก็แอปที่รองรับก็จะขึ้นเป็นไอคอนตรงนี้เลย นี่นะคะ จะกลับ Pioneer ง่ายนิดเดียวก็คือมาที่ตัวนี้ Pioneer AV นะคะ กดเข้ามาปุ๊บ กลับมาหน้าจอ Pioneer แล้ว จะกลับไป Apple CarPlay ก็คือกด Apple CarPlay แค่นี้เองนะคะ ฟังก์ชันที่ใช้งานเยอะๆก็คือจะเป็น Map กันเนาะ เราไปที่ Map ดู อันนี้จะเป็น Apple Map นะคะของ Apple เอง หรือว่าถ้าคนถนัดGoogle Map นะคะ ก็มาที่ตัวนี้ Google Map นะคะ ปลายทางเนี่ยรองรับคำสั่งเสียงนะคะ เรามาเทสกัน Central บางนา ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราตั้งภาษา ที่เรา
Head east.
ภาษาในตัวเครื่องนะคะ ว่าถ้าเราตั้งเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะเป็น Siri ก็จะพูดภาษาอังกฤษในการนำทางนะคะ ถ้าเราตั้งภาษาไทย Siri ก็จะพูดภาษาไทย ส่วนถ้าเราอยากจะฟังเพลงไปด้วยเนี่ย เรามาที่แอปพวกแอปฟังเพลงได้เลยนะคะ แล้วก็จะฟังเพลงไปด้วยดูแมปไปด้วยได้นะคะ จะเปลี่ยนเพลงก็ถ้า รถรุ่นที่มีปุ่ม control ที่พวงมาลัยนะคะเครื่องเสียง
You are on the fastest route despite some traffic. You will arrive at 12:58.
ก็สามารถ control เปลี่ยนเพลงจากพวงมาลัยได้เลย ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะคะ หรือจะโทรศัพท์เราก็กดได้เลยนี่นะคะ ฝั่ง Android ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันต่อไปกันเลย เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบความไวของการ Connect แบบไร้สายกันนะคะ ของ Apple CarPlay เนาะ เดี๋ยวเราลองดับเครื่องดูปึ๊บ ดับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าถ้าเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเนี่ย Apple CarPlay ถ้าเราเคยต่อไว้แล้วนะคะ มันจะใช้เวลาในการ Connect เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน พอ Pioneer Standby มาพร้อมนะคะ Apple CarPlay ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ สัญลักษณ์ขึ้นมาเลย นี่ค่ะ เรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวเด่นของตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้สามารถเล่น YouTube ผ่านเบราว์เซอร์ได้นะคะ เวลาเราจะใช้งานก็คือเรามาที่เบราว์เซอร์ มันก็จะมีเบราว์เซอร์ที่เรา สร้างไว้นะคะเช่น YouTube นี่ ค่ะ สมมติ ก็สามารถเล่น
Biore UV Aqua Rich ด้วยสูตร Micro Defense อนุภาคเล็กปกปิดไร้ช่องว่าง
YouTube ใน Pioneer ได้เลย นะคะ
ป้องกัน UV ทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน ไม่กลัวแก่ ไม่แคร์แดด ใหม่กันแดด Biore แบบซองที่ 7-Eleven
นี่ดูเต็มจอได้นะคะ
ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว
เลือกความละเอียดภาพได้ด้วย
เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ
นะคะ
มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่
ก็มากสุดก็ได้ที่
ฝัน ยอมให้ใคร
1080p นะคะ
คนที่มอง
เดี๋ยวเราลอง 1080p กัน ตึ๊บ
คนที่รักฉันอย่างไม่เคยรักใคร
หน้าเนียนคมกริบมาแล้ว
ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
จะกลับหน้าโฮมนะคะ เราก็มาเลือกเว็บไซต์อื่นได้ เช่นจะดูเว็บ Variety นี่ค่ะ ดูผลงานได้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้า interface ของจอนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้เลย ไอ้ใหญ่ๆเนี่ย จะเป็น ปัจจุบันที่เราเล่นอยู่นะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็คือกดค้าง ช่องใหญ่จะเอาเป็นอะไรเราเลือกได้หรือว่าจะปรับขนาดให้เล็กลง อันนี้เราเลือกได้เลยนะคะ อันนี้ด้านช่องเล็กก็เหมือนกัน สมมติทีมกีฬาไม่เอาลากกลับมา เปลี่ยนเป็นเอาเป็นอะไรโทรศัพท์ นี่ กับสภาพอากาศ เราก็เลือกได้เลยนะคะ เลือกเสร็จก็ปิด เรียบร้อย แล้วก็เมนูลัดด้านล่างถ้าเราไม่ชอบแบบนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ก็คือกดค้าง ปึ๊บ อันไหนไม่เอา ลากไปเก็บก่อน อันนี้ยังไม่เอา เอาเป็น USB แล้วก็เป็น Sort off ละกันจะได้ปิดง่ายๆหน่อย ก็ลากมาอยู่ได้เลย เสร็จแล้วกดปิด เรียบร้อยเราสร้างเมนูลัดส่วนตัวของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้ ให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ Radio มีมาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นมาตรฐานของวิทยุ2ดินทั่วไปนะคะ มี AV 1 พอร์ต แล้วก็มี Bluetooth Audio นะคะ USB มีให้1พอร์ตนะคะสำหรับตัวนี้ ก็ รองรับ iPod iPhone นะคะ แล้วก็รองรับ Wi-Fi Video นะคะ แล้วก็ตัวนี้มี HDMI มาให้นะคะ มี AUX อีกพอร์ตหนึ่ง มีบลูทูธโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดหน้าจอ ปิดการแสดงภาพ ได้กลับมาทัชหนึ่งที สมมติว่าถ้าเราฟัง FM อยู่ นี้ แต่ว่ากลางคืนเนี่ย ถ้า dimmer ไม่พอนะคะ เราอยากจะให้มันดับสนิทไปเลย แล้วก็มาเลือกเป็น Display Off แต่เสียงยังอยู่นะคะ
Comparison to President Trump, but are unlikely to get it.
จะเป็นแค่การปิดหน้า จอ
BBC World News.
เท่านั้นเอง หรือ ว่าทุกครั้งที่เรา
The United States says it's sending more than $100 million
เข้าเกียร์ถอยเนี่ย ภาพก็กลับมานะคะ
in supplies to help India battle coronavirus, with the first flight arriving today.
นี่ ภาพก็กลับมาเหมือน เดิม
Two flights from Russia have already arrived.
โอเค
India reported a further 3,600.
ถ้าใครสนใจวิทยุรุ่นนี้นะคะ DMH Z6350BT นะคะ ก็สอบถามมาได้ที่ทางร้าน Variety นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ